ค่ะน่ารักมาก ช่วยกันช่วยกันค่ะคนละไม้คนละมือนะคะ ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็หยิบของเลยคนละชิ้นสองชิ้น ช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือค่ะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ของจะหมดละขนกันเร็วมากเก่งจริงๆทุกคน ส่วนโต๊ะเนี่ยเอามาถึงปุ๊บเราก็ช่วยกันกางออกด้วยนะคะแต่ว่าแบบจัดเรียงพื้นที่นิดนึงอะเนาะไม่งั้นมันจะกินพื้นที่เยอะอะค่ะ เยี่ยมจริงๆเลยนะเนี่ยขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งจากไปไหนไกลค่ะเดี๋ยวมีอีกรอบ ของพวกกล่องพวกนี้เอาวางบนโต๊ะได้เลยนะคะ ของมาหมดหรือยังคะคันหลังหมดหรือยังคะ ยังนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเอาของมาวางบนโต๊ะตรงนี้เลย อันนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ยังมีไหมหมดแล้วใช่ไหมคะหมดแล้วนะหมดแล้วงั้นเดี๋ยวเราดำเนินพิธีการต่อไปกันเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกกับพี่แป๋วมานี้เลยครับ
ค่ะ
ฮัลโหล แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับท่านจะไปเลย
ตบมือให้ตัวเองนะคะเก่งกันทุกคนเลยช่วยกันคนละไม้คนละมือแป๊บเดียวเสร็จแล้วเห็นไหม
ถูกต้องนะครับผมก็สวัสดีนะฮะน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็คุณครูนะฮะที่โรงเรียนวัดหนองบัวขาวแห่งนี้นะครับผมเราสองคนนะครับพิธีกรจากรายการ
ค่ะ
Nine Entertain นะฮะ นะครับก็ผมเอกนะครับแล้วก็คุณแป๋วนะฮะ
ค่ะ
ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับรู้สึกดีมากๆเลยทีเดียวที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันดีๆแบบนี้ที่นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอรถใช่ไหมครับเดี๋ยวนิดนึงนะฮะรถทางด้านนี้นะครับขอถอยออกเลยครับพี่คนขับรถอยู่ไหนเอ่ย
รบกวน
อยู่ไหมฮะ
ถอยหลังออกไปนิดนึงก่อนเนาะ
มีใครขับรถเป็นไหมฮะ พี่คนขับรถปิกอัพอันเนี้ยทั้งทุกคันเลยถูกไหมฮะ เอาทุกคันเลยนะ3 คันนะฮะ ช่วยถอยออกหน่อยนะครับผม นิดนึงนิดนึงเร็วขอความร่วมมือด้วยนะครับคันแรกคันที่2คันที่3นะฮะ3
ค่ะ
คันนะครับ คันแรกด้วยเหลือคันแรกคันเดียว เนี่ยพี่คันหน้าสุดเนี่ย พี่ขับรถอยู่ไหนเอ่ยพี่ตามไปดิ
ไม่มีกุญแจเข็นได้ป่ะ
มายังมาแล้วโอเค
มาแล้ว จบไปหนึ่งเรื่อง
โอเค
ต่อ
ก็มาสวัสดีแล้วก็พูดคุยกันอย่างเป็นทางการนิดนึงก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
พี่เต๋าครับวันนี้นะฮะเป็นกิจกรรมเราเรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆภายใต้กิจกรรม
ค่ะ
Nine Entertain Meet and Greet ครั้งที่ 40 เพราะว่าเราเดินทางกันมาที่จังหวัดลพบุรีแห่งนี้เนี่ยมาที่โรงเรียนวัดหนองบัวขาวนะฮะ
ค่ะ อ่าฮะ
ทำไมเราถึงเลือกมาที่นี่รู้ไหมครับ
โอ้ทำไมอะคะ
เพราะว่าศึกษาธิการจังหวัดเขาคนแนะนำมาเขาบอกว่าโรงเรียนนี้เนี่ยคือต้องการความช่วยเหลือจริงๆมีความลำบากจริงๆใช่ไหมครับผมเพราะว่ารู้สึกว่า
เออ
น้ำเนี่ยก็เพิ่ง
เพิ่งลดเออ
ลดด้วยนะฮะแล้วก็ เห็นความเรื่องอะไรความรักความสามัคคีกันของทุกๆคนที่อยู่ในโรงเรียนนี้เนี่ยนะฮะเราก็เลยอยากจะมาช่วยเหลือ
อืม อ่าฮะ
นะครับด้วยการเนี่ยมาสร้างโรงอาหารมาทำห้องสมุดนะครับแล้วก็พร้อมๆกับศิลปินของเราในวันนี้นั่นเอง
อ่าฮะ ใช่โอ้โหซึ่งแบบว่าตั้งแต่เดินเข้ามาเอ้ยไม่ใช่นั่งรถเข้ามาพอลงจากรถนะ
ทำไมครับ
เด็กๆน้อยๆเนี่ยรอพอเราลงจากรถปุ๊บเด็กบอกว่าไม่ใช่ดาราเด็กเขาบอกเขารอพี่ตั้น เขารู้จักพี่ตั้นด้วย
ซึ่งก็มาถึงเรียบร้อยแล้วพี่ต้นนะฮะแล้วก็แน่นอนศิลปินจากวงการบันเทิงนั่นเองนี่
เออ
ศิลปินจาก Aof ทั้งหมดเลยนะฮะที่มาทำกิจกรรมร่วมกับพวกเราทุกๆคนนะครับโอเคเรา นะ
อะไร
เชิญมาเลยแล้วกันนะครับผมให้เขาจะต้องมาจะกรี๊ดหน่อยเร็ว
อาจารย์มาอยู่ด้วยกัน แล้ววันนี้มีเยี่ยมอีกหนึ่งเรื่องคือปกติเวลาเรามาเนี่ยก็จะเป็นแฟน
อะไรจ๊ะ